สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าไซมอนแฮร์ริสกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดของไอร์แลนด์แล้วหลังจากเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลังจากที่ผู้นำคนก่อนหน้านั้นได้ลาออกอย่างกระทันหันผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าไซมอนแฮร์ริสรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไอร์แลนด์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่ลีโอวารัสกาผู้นำคนก่อนลาออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหันเมื่อกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ปีทำให้ทางด้านในส่วนของไซมอนแฮร์ริสกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของไอร์แลนด์โดยเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าพรรครัฐบาลไฟสเกลเมื่อปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แทนที่ทางด้านวารัสกาที่ลาออกไปก่อนที่จะเข้าพิธีสาบานตนเป็นผู้นำคนใหม่ที่รัฐสภาเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาทั้งนี้ไซมอนแฮร์ริสนั้นเป็นนักการเมืองดาวรุ่งพุ่งแรงเขารับตำแหน่งในรัฐบาลมาแล้วหลายตำแหน่งตั้งแต่อายุเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าปีโดยตำแหน่งล่าสุดที่เขาได้รับคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และการศึกษาขั้นสูงอย่างไรก็ตามหลังจากนี้นายกหนุ่มจะต้องเผชิญกับความท้าทายการเมืองครั้งสำคัญนั่นก็คือการเลือกตั้งทั่วไปที่จะต้องจัดขึ้นภายในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่พรรคไฟสเกลนั้นมีคะแนนนิยมตามหลังพรรคฝ่ายสาธารณรัฐอย่างซินเฟนในแถลงการแรกหลังจากที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไซมอนแฮร์ริสประณามอิสราเอลทันทีที่ส่งทหารบุกฉนวนกาซาจนทำให้มีผู้คนเสียชีวิตมากมายโดยย้ำว่าพวกเขาจะไม่นิ่งเงียบต่อสงครามครั้งนี้ซึ่งคำพูดดังกล่าวทำให้ทางด้านไซมอนแฮร์ริสกลายเป็นหนึ่งในผู้นำชาติตะวันตกที่วิพากษ์วิจารณ์อิสราเอลอย่างรุนแรงที่สุดความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ายุโรปนั้นเวลานี้ก็จะมีผู้นำประเทศที่อายุน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับก่อนหน้านี้ก็มีนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสนั้นอายุก็ยังน้อยเช่นเดียวกันนี่ไซมอนแฮร์ริสซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอายุน้อยที่สุดของไอร์แลนด์ก็วัยเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ปีแต่ว่าหลังจากนี้คงจะต้องดูนะครับการบริหารงานว่าจะเป็นไปอย่างไรจะสามารถนำพาไอร์แลนด์นั้นไปในทิศทางไหนรวมถึงจะพาพรรคไฟสเกลนั้นเนี่ยครับขึ้นมามีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้หรือไม่ความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นที่จับตามองพอสมควรนอกจากนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้นำที่แตกต่างจากผู้นำยุโรปชาติอื่นๆนะครับในการที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของอิสราเอลในการส่งทหารนั้นเข้าไปบุกฉนวนกาซาจนทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปกว่า สามหมื่นสามพัน คนในเวลานี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ